แฟรงค์แซมมี่ แบรี่ ฉันนัททิเชีย แต่เรียกฉันว่าทริชก็ได้ <laughs> เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เจอ
รู้จักเราด้วยเหรอ
จะไม่รู้จักได้ยังไง พวกคุณเริ่มการปฏิวัติและปลดปล่อยพวกเรา
ว้าว เป็นเกียรติจัง
ก็สมควรแหละแล้วนั่นอะไรวะ
เมืองพวกเธอสุดยอดมากๆ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะไปถึงขั้นนี้ได้ เธอเป็นผู้นำเหรอ
<laughs> จะบ้าเหรอ ไม่ใช่อยู่แล้ว ฉันก็เป็นแค่หนึ่งในสมาชิกสภาผู้แทนอาหารในเมืองนี้ที่คอยเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกอาหารน่ะ นี่คือนักวิเคราะห์ข้อมูลเชอร์แมน
ยินดีที่ได้พบ ผมเป็นตัวแทนขนมและลูกกวาดไร้แป้ง ตาผมอยู่นี่
อ๋อ อยู่นี่เอง
พวกเราได้เรียนรู้แล้วว่าการมีผู้นำคนเดียวจะทำให้มีทัศนวิสัยคับแคบ และก่อให้เกิดความขัดแย้ง
ใช่
แฟรงค์ไม่นะฉันเห็นความรู้สึกผิดบนใบหน้าของคุณที่แดงกว่าเดิม คุณต้องอย่าลืมว่าถ้าไม่มีคุณที่นี่ก็เกิดขึ้นไม่ได้ ว้าว คุณอยากจะได้ยินสิ่งนี้สินะ
รู้ได้ยังไงอะ
โอ้ ฉันเป็นพวกที่เข้าใจอารมณ์คนอื่นได้ง่าย คุณก็ควรหยุดระแวงได้แล้วแบรี่ทุกอย่างปลอดภัย พระเจ้าคุ้มครอง
ไงนะ อะไรกันวะเนี่ย
และแซมมี่ ฉันรู้สึกว่าคุณเพิ่งจะค้นพบสื่อทางศิลปะที่คุณจะสร้างแรงกระเพื่อมยิ่งใหญ่ให้กับโลก คงอย่างนั้นนะ
โอเคประหลาดจัง แต่โทษทีนี่พูดว่าแรงกระเพื่อมเหรออ๋อแล้วมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้างั้นช่วยบอกความยิ่งใหญ่ของแรงกระเพื่อมหน่อยสิได้ไหม
ก็อยู่ต่อแล้วค้นหาได้นะ ทุกคนอยู่ที่นี่ได้
โอ้ดูเหมือนน่าจะผิดแผนเราไปหน่อยตอนนี้พวกเราอยู่ในช่วงเดินทางและเรามีความสุขมากเพราะงั้นพวกเราคงตัดสินใจยากและคงต้องใช้เวลาเอา
โอ้ พวกเราจะอยู่ต่อแน่นอน ฉันอยากรู้ทุกๆอย่างทำไมพวกเธอถึงขั้นนี้ได้เร็วจัง ทุกสิ่งมันดูล้ำสมัยมาก
จริงๆคำตอบก็ง่ายมากมัน